สวัสดีครับ จะพาพบกับสุนัขสายพันธุ์โวลปิโน อิตาเลียโน สุนัขจิ้งจอกอิตาลีผู้ร่าเริง โวลปิโน อิตาเลียโน หรือที่รู้จักกันในชื่อโวลปิโนครับ เป็นสุนัขสายพันธุ์สปิตที่มีถิ่นกำเนิดจากอิตาลีครับ พวกมันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียน และก็เยอรมันสปิตครับ เขานั้นเป็นสุนัขขนาดเล็ก น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 4.1 ถึง 5.4 กิโลกรัม ขนนั้นหนาแน่น 2 ชั้น ขนชั้นนอกนั้นยาวหยาบครับ ขนชั้นในนั้นนุ่มฟู สีขนทั่วไปก็คือสีขาว สีดำ สีน้ำผึ้ง และก็สีแดงครับ ส่วนใบหน้านั้นหัวเป็นรูปกะโหลก จมูกแหลม หูตั้งตรง ตากลมโต หางนั้นยาวหนา ตั้งตรงครับ ส่วนนิสัยนั้นก็มีความขี้เล่น รักใคร่ ร่าเริง กระฉับกระเฉง ฉลาด ฝึกง่าย ชอบเห่าแจ้งเตือนครับ เป็นสุนัขที่ขี้อ้อน ชอบอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของ เข้ากับเด็กและก็สัตว์อื่นได้ดี เราไปดูประวัติคร่าวๆกัน โวลปิโน อิตาเลียโน มีต้นกำเนิดมาจากสุนัขสปิตยุโรปโบราณครับ ที่มีหลักฐานการมีอยู่ตั้งแต่ยุคสำริด พบซากดึกดำบรรพ์ของพวกมัน ในบริเวณที่ตั้งถิ่นฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ โวลปิโนเคยได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นสูงของอิตาลี ถูกเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนร่วมทางและก็เป็นสุนัขเฝ้าบ้านครับ ส่วนในปัจจุบันนั้น โวลปิโน อิตาเลียโน ยังคงเป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมในอิตาลี และเริ่มเป็นที่รู้จักในต่างประเทศมากขึ้นครับ พวกมันเป็นสุนัขที่เหมาะกับเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้าน ชอบเล่น ชอบอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของ ฝึกง่าย เข้ากับเด็กและก็สัตว์อื่นได้ดี แต่ข้อควรพิจารณาก็คือ โวลปิโนนั้นต้องการการแปรงขนเป็นประจำเพื่อป้องกันขนพันกันครับ พวกมันนั้นชอบเห่า ดังนั้นการฝึกอบรมจึงเป็นสิ่งสำคัญ โวลปิโนมีพลังงานสูง ต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับโวลปิโน อิตาเลียโน แต่ถ้าใครชอบสุนัขสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ